สวัสดีครับ ผมชื่อสายฟ้าชื่อนอก ปัจจุบันรับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรพระเมตตาบัวใหญ่ วันนี้ผมขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อเรื่องการอธิษฐาน จากพระธรรมยากอบบทที่ห้า ขออ่านให้พี่น้องฟังนิดหนึ่งนะครับ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล ในวันนี้อยากจะให้หัวข้อในการแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าว่า คำอธิษฐานที่เกิดผล พี่น้องครับปัจจุบันนี้เราทราบว่าการขับขี่ยานพาหนะในบ้านเมืองเราค่อนข้างที่จะอันตรายและมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้การสอบใบขับขี่จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่ได้รับ ใบขับขี่ นั้นออกมาขับขี่ตามท้องถนนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเช่นเดียวกันครับในด้านฝ่ายวิญญาณ เราควรที่จะรู้ว่า มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำให้คำอธิษฐานของเรานั้นเกิดผลและเราควรจะอธิษฐานอย่างไร เพื่อที่จะทำให้คำอธิษฐานของเรานั้นถูกต้องและทำให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรา จากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมาระโก บทที่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่า เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าขณะเมื่อท่านจะอธิษฐาน พระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้น นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ พระเยซูคริสต์อยากให้สาวกของพระองค์นั้น มีความเชื่อเพราะฉะนั้น การอธิษฐานที่เกิดผล อันดับแรกจะต้องมีความเชื่อ ความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในพระธรรมฮีบรูได้บอกกับเราว่าถ้าเราขาดความเชื่อจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานเราต้องเชื่อมั่นว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ที่สามารถจะตอบคำอธิษฐาน เมื่อเราได้ร้องทูลปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อพระเจ้าพระเจ้าจะทรงเมตตาต่อคำอธิษฐานนั้น และเราจะทราบได้อย่างไรว่าเราจะมีความเชื่อที่ถูกต้องหรือไม่ แน่นอนครับ ความเชื่อที่ถูกต้องนั้นมาจากพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้า เราจะรู้จักพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็น เราไม่ได้เชื่อตามความคิดหรือความรู้สึกของเรา บางท่านอาจจะมีความเชื่อว่าพระเจ้าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ จึงอธิษฐานขอไปโดยที่ไม่ได้คิดว่าพระเจ้าได้เป็นอย่างที่พระองค์เป็นหรือไม่ พระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ได้บอกถึงพระลักษณะของพระเจ้าไว้หลายอย่าง และพระสัญญาของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเราอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้า จากพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ เราจะเห็นว่าพระลักษณะของพระเจ้านั้นไม่เปลี่ยนแปลง เราจึงสามารถเชื่อและวางใจในพระเจ้า ผู้ทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อคริสเตียนจะอธิษฐาน คริสเตียนควรมีความเชื่อที่ถูกต้อง ความเชื่อนั้นมาจากพระวจนะของพระเจ้า เราจึงควรที่จะ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ในขณะที่เราอธิษฐาน เราก็ควรวางใจในพระเจ้า ผู้ทรงสามารถตอบคำอธิษฐานของเราได้ด้วยความเชื่อ ถ้าเราขาดความเชื่อ เราทูลขอพระเจ้าที่จะทรงประทานความเชื่อให้กับเรามากยิ่งขึ้น เพื่อที่เราจะกล้าทูลขอเมื่อเราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานเผื่อปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ประการที่สอง เมื่อเราต้องการให้คำอธิษฐานของเราเกิดผล เราต้องอธิษฐานด้วยใจร้อนรนนะครับ จากพระธรรมกิจการ บทที่สิบสอง ข้อที่ห้า เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำไว้ในคุก แต่ว่าคริสตจักรได้อธิษฐานพระเจ้าเพื่อเปโตรด้วยใจร้อนรน ประการที่สอง การอธิษฐานที่เกิดผลคือการอธิษฐานด้วยใจร้อนรน เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เราพบว่าอัครทูตผู้ที่เป็นผู้นำหลังจากที่พระเยซูคริสต์ถูกเสด็จขึ้นสู่แผ่นดินสวรรค์ประทับอยู่ณเบื้องขวา อัครทูตคนสำคัญคนหนึ่งที่ได้นำคริสตจักรในเวลานั้นคืออัครทูตเปโตร และเมื่อเปโตรถูกจับ ทำให้คริสตจักรต้องทำบางสิ่งบางอย่าง ก็คือต้องอธิษฐานด้วยความ เชื่อและด้วยใจร้อนรนนะครับ เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยผู้รับใช้ของพระเจ้าที่อยู่ในภาวะวิกฤตให้รอดพ้นจากภาวะวิกฤตนั้น การอธิษฐานด้วยใจร้อนรนจึงเป็น อีกประการหนึ่งที่ทำให้คำอธิษฐานของคริสเตียนนั้นเกิดผลได้ เมื่อเรามีใจร้อนรนเผื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราได้อธิษฐาน สิ่งนั้นต่อพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่น คนในครอบครัวของเราที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆที่เรารู้จัก เขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า เราควรอธิษฐานเผื่อเขาด้วยจิตใจร้อนรน เพื่อที่เขาจะพ้นจากการ ปกครองของมารซาตานและสามารถเข้ามาอยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้า การอธิษฐานด้วยใจร้อนรนยังสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้สถานการณ์เหล่านั้นดีขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคริสเตียนถูกข่มเหงในแต่ละยุคแต่ละสมัย เขาไม่สามารถจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นอกจากอธิษฐาน และเราเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะหนุนจิตชูใจพี่น้องคริสเตียนเหล่านั้นให้เกิดความเข้มแข็ง และสามารถที่จะเผชิญปัญหาเหล่านั้นได้ แม้ว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากเพียงใดก็ตาม การอธิษฐานด้วยจิตใจร้อนรนจึงทำให้พี่น้องคริสเตียนสามารถที่จะยืนอยู่บนหลักความเชื่อที่ถูกต้องได้เสมอมา เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าหากท่านทั้งหลายมีความรู้สึก กุ้มใจหรือมีปัญหาภาระหนัก ขอให้พี่น้องได้อธิษฐานด้วยจิตใจร้อนรนต่อพระเจ้า และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐาน เหมือนอย่างเช่นที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานต่อพี่น้องในคริสตจักรเวลานั้นที่ได้อธิษฐานเพื่อผู้รับใช้พระเจ้า ท่านอัครทูตเปโตรนะครับได้ถูกปลดปล่อยในเวลาต่อมาจากคำอธิษฐานนี้ และประการสุดท้ายนะครับคำอธิษฐานที่เกิดผลอยู่ในพระธรรม หนึ่งเปโตร บทที่บทที่สามข้อที่เจ็ดได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายที่เป็นสามีก็ ท่านทั้งหลายที่เป็นสามีก็เช่นกันจงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจในเธอจงให้เกียรติแก่ภรรยาเพราะเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า และเพราะท่านทั้งสองได้รับชีวิตอันเป็นพระคุณเป็นมรดกเพื่อว่าคำอธิษฐานของท่านจะไม่มีอุปสรรคขัดขวาง ประการสุดท้ายที่คำอธิษฐานของเราจะเกิดผลได้คือต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คำอธิษฐานที่มาจากใจที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นจะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสามก็ได้พูดถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ทำให้พระเจ้าได้ทรงโปรดบังคับบัญชาพระพรของพระเจ้ามาเหนือ คนของพระองค์ และคริสเตียนก็เริ่มต้นจากหน่วยเล็กที่สุดคือครอบครัว สามีและภรรยาสามารถเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าเพื่อที่พระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของครอบครัวนั้น เมื่อเราทั้งหลายรู้ว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนั้นสำคัญเราจึงควรที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัวและอธิษฐานในคริสตจักรก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อคริสตจักรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและอธิษฐานต่อพระเจ้าเราจะเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเกิดผลดี ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคริสเตียนได้จับมือกันและอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า เพื่อสำหรับปัญหาต่างๆมากมาย <coughs> ในบ้านเมืองของเรา เราเห็นว่า พระเจ้าทรงกระทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้สถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นกลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจและสังคม เมื่อคริสตจักรได้อธิษฐานจะทำให้เศรษฐกิจและสังคมของบ้านเมืองของเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงเริ่มต้นจากครอบครัวคริสตจักร และคริสตจักรก็รวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอธิษฐานเผื่อบ้านเมืองของเรา เพื่อทำให้คำอธิษฐานของเรานั้นเกิดผล ในวันนี้ผมขอขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันกับพี่น้องในเรื่องของการอธิษฐาน และการอธิษฐานที่เกิดผลนั้นจะต้องอธิษฐาน ด้วยความเชื่อ ด้วยจิตใจที่ร้อนรน และด้วยใจที่เป็นหนึ่งอันเดียวกัน ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้อง ที่จะสามารถอธิษฐานและได้รับคำตอบจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในวันนี้ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ